เคยไหมครับที่ต้องทิ้งบ้านเกิดเพื่อไปตามหาความฝันในเมืองใหญ่ วันนี้มีเรื่องราวของคนคู่หนึ่งมาเล่าให้ฟังครับ คือเรื่องของลุงบุญกับป้านวลที่เดินทางจากแสงสีและความหวังในเมืองกรุง กลับไปสู่ความเรียบง่ายบนผืนดินเกิดของตัวเอง เป็นการเดินทางที่บอกเลยว่าพลิกชีวิตของทั้งคู่ไปเลยครับ จากความไม่แน่นอนสู่ความมั่นคงที่แท้จริง ที่พวกเขาค้นพบด้วยตัวเอง คือตอนแรกที่เข้าไปในกรุงเทพเนี่ยความหวังมันเต็มเปี่ยมเลยนะฮะ คิดว่าจะได้ทำงานโรงงานดีๆ เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัว แต่พอเอาเข้าจริง ชีวิตในเมืองมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลย สิ่งที่เจอกลับกลายเป็นหนี้สินที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ความไม่แน่นอนต่างๆ นานา ซึ่งมันต่างกันคนละขั้วกับชีวิตบนผืนดินเลย ที่ถึงแม้จะเหมือนต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่จากศูนย์ แต่สุดท้ายกลับเป็นสิ่งที่มอบความมั่นคงที่แท้จริงให้พวกเขาได้ แล้ววันที่ไม่อยากให้เกิดมันก็มาถึงครับ โรงงานที่เคยเป็นเหมือนทุกอย่างของชีวิต อยู่ๆก็ปิดตัวลงแบบไม่ทันตั้งตัวเลย ความฝันทั้งหมดนี่คือพังทลายลงมาในพริบตาเดียวเลยคำถามของป้านวลที่ว่า เราจะทำยังไงกันดีจ้ะลุงบุญ มันสะท้อนความรู้สึกทุกอย่างเลยนะ ทั้งความสิ้นหวังความกังวลคือ ไม่รู้จะไปทางไหนต่อแล้วจริง ๆ ตอนนั้นทั้งคู่นั่งมองเพดานห้องเช่าเล็ก ๆ แบบ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เลย แต่ว่านะครับ ท่ามกลางความมืดมนนั่นแหละ มันมักจะมีแสงสว่างเล็กๆ ซ่อนอยู่เสมอ ลุงบุญกับป้านวลตัดสินใจทำในสิ่งที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นการถอยหลัง นั่นก็คือการหันหลังให้กับเมืองใหญ่ แล้วกลับไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้งบนที่ดินมรดกผืนเล็ก ๆ ที่ถูกทิ้งร้างมานาน พอเงินเก็บก้อนสุดท้ายหมดไปหนี้สินก็เริ่มท่วมตัว ทั้งคู่ก็เลยเก็บข้าวของเท่าที่จำเป็น แล้วก็เดินทางหลายร้อยกิโลเมตรกลับบ้านเกิด ลองนึกภาพความรู้สึกบนรถโดยสารเที่ยวสุดท้ายดูสิครับ มันคงเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายปนเปกันไปหมด ทั้งกลัวอนาคตที่ไม่รู้อะไรเลย แต่ในขณะเดียวกันในแววตาของทั้งคู่ก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้เหมือนกัน แต่การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ มันไม่ได้ง่ายเหมือนในละครเลยครับ พอไปถึงที่หมาย ความเป็นจริงมันโหดร้ายกว่าที่คิดไว้เยอะมาก แล้วนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของบททดสอบครั้งที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของพวกเขาเลยก็ว่าได้ ภาพแรกที่เห็นตรงหน้าคือที่ดินประมาณ สอง ไร่ ที่ถูกทิ้งร้างมานานไปสิบ สิบ ปีเลยครับ มีแต่ต้นไม้วัชพืชหญ้าคารกเทิบไปหมดโอ้โห แค่เห็นก็ท้อแล้วครับ แค่จะเดินฝ่าเข้าไปก็ยังลำบากเลย ที่หนักไปกว่านั้นอีกก็คือ ที่ดินผืนนี้ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีน้ำประปา ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีสาธารณูปโภคพื้นฐานอะไรเลยจริงๆ ทุกอย่างคือศูนย์ เริ่มต้นจากศูนย์ของจริง ลองนึกภาพตามดูสิครับว่าการใช้ชีวิตโดยไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกพวกนี้มันจะลำบากขนาดไหน มันคือการต่อสู้ของจริงเลย และความท้าทายที่สุดเลยก็คือ ลุงบุญกับป้านวลไม่เคยทำการเกษตรมาก่อนในชีวิต สองมือที่เคยชินกับการจับเครื่องจักรในโรงงาน ตอนนี้ต้องมาหัดจับจอบ จับเสียม มีดพร้า เป็นครั้งแรกในชีวิต ทุกอย่างคือการเรียนรู้ใหม่หมดเลยครับ เป็นงานที่หนักมาก แล้วก็ต้องใช้ความอดทนแบบมหาศาลจริง ๆ แต่แล้วเหมือนฟ้ายังมีตาครับ ท่ามกลางความยากลำบากที่กำลังเผชิญอยู่ พวกเขาได้เจอกับป้าสมศรีเพื่อนบ้านใจดีคนหนึ่งที่เข้ามามอบแสงสว่าง และก็ชี้แนวทางใหม่ให้กับชีวิตของพวกเขาทั้งคู่ และนี่แหละครับคือหัวใจหลักที่เข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างไปเลย ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มันไม่ใช่แค่หลักการทำเกษตรนะ แต่จริงๆ แล้วมันคือวิถีการใช้ชีวิต ที่สอนให้เรารู้จักพึ่งพาตัวเอง สร้างความมั่นคงจากข้างใน แล้วก็มองหาความสุขที่มันยั่งยืนจริง ๆ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน หรือทำอาชีพอะไรก็ตาม ป้าสมศรีเหมือนมอบพิมพ์เขียวชีวิตใหม่ให้เลยครับ มีหลักการง่ายๆ แต่ลึกซึ้งอยู่ สาม ข้อ ข้อแรกเลยคือ พึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ข้อ สอง คือรู้จักพอประมาณ มีเหตุผล ไม่โลภ ไม่ทำอะไรเกินตัว ไม่ต้องหวังรวยเร็ว แต่ให้หวังถึงชีวิตที่มั่นคงและมีความสุข และข้อสุดท้ายคือการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี เพื่อให้พร้อมรับมือกับทุกปัญหาที่ไม่คาดคิดได้ เอาละครับ พอได้แนวทางที่ชัดเจนแล้ว การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้น ลุงบุญกับป้านวลก็เริ่มลงมือทำทันทีเลยครับ เปลี่ยนที่ดินรกร้างผืนนั้นให้กลายเป็นแหล่งชีวิตและความหวังด้วยสองมือของพวกเขาเอง เริ่มจากสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือน้ำครับ พวกเขาช่วยกันขุดสระเพื่อเก็บน้ำ พอมีน้ำแล้วก็เริ่มแบ่งพื้นที่ทำนา ปลูกผักสวนครัวที่กินกันทุกวัน แล้วก็เลี้ยงปลาในสระไปด้วย ส่วนพื้นที่ที่เหลือก็เอาไว้ปลูกไม้ผลยืนต้น เรียกว่าทุกตารางนิ้วของที่ดินเนี่ยถูกใช้อย่างมีเป้าหมาย เพื่อสร้างแหล่งอาหารที่หลากหลาย และยั่งยืนให้กับครอบครัว สิ่งที่มันสุดยอดมากๆเลยก็คือฟาร์มของลุงบุญเนี่ยไม่ใช่แค่การปลูกพืชไปเรื่อยๆนะ แต่มันคือการสร้างระบบนิเวศที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาในพื้นที่เล็กๆ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงแล้วก็เกื้อกูลกันหมดเลยครับ อย่างน้ำในสระก็เอาไปรดผักเลี้ยงนาข้าว ส่วนปลาในบ่อก็เป็นโปรตีนชั้นดี เศษผักเศษหญ้าก็เอามาทำเป็นปุ๋ยหมักบำรุงดินต่อ มันคือวงจรชีวิตที่ทำให้ฟาร์มแห่งนี้แข็งแรงแล้วก็ยั่งยืนได้ด้วยตัวเองจริง แน่นอนว่าเส้นทางนี้มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะฮะ พวกเขาต้องเจอกับปัญหาทุกรูปแบบ ทั้งภัยแล้ง น้ำท่วมศัตรูพืช แต่ทุกครั้งที่เจอปัญหาเนี่ยพวกเขาก็ไม่เคยยอมแพ้เลย กลับใช้มันเป็นบทเรียน คอยสังเกต เรียนรู้ แล้วก็ปรับตัวจนสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ได้ นี่แหละครับคือการสร้างภูมิคุ้มกันของจริงที่มาจากประสบการณ์ตรง และในท้ายที่สุด การเดินทางที่แสนยาวนานและยากลำบากครั้งนี้ก็ได้สอนบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดให้กับพวกเขา เป็นบทเรียนที่เปลี่ยนนิยามของคำว่าความสำเร็จ และความมั่งคั่งในใจของพวกเขาไปตลอดกาลเลยครับ ก่อนที่เราจะไปถึงบทสรุปของเรื่องนี้ อยากให้ลองหยุดคิดกันสักนิดนึง แล้วลองถามตัวเองดูเล่นๆครับว่าสำหรับเราแล้วเนี่ยอะไรคือความมั่งคั่งที่แท้จริงในชีวิตกันแน่ และนี่คือคำตอบที่ลุงบุญและป้านวลค้นพบด้วยตัวเองครับ พวกเขาได้เรียนรู้ว่าความมั่นคงที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ใช่ตัวเลขในบัญชีธนาคารที่เคยทำให้พวกเขานอนไม่หลับและกังวลอยู่ตลอดเวลา แต่มันคือการมีอาหารกินอย่างเพียงพอ มีชีวิตที่สงบสุข และมีความอุดมสมบูรณ์อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละ บนผืนดินของตัวเอง เรื่องราวของลุงบุญและป้านวลสอนให้เรารู้เลยว่าการเลือกเดินบนเส้นทางแห่งความพอเพียง มันไม่ใช่การก้าวถอยหลังนะครับ แต่มันคือการก้าวไปข้างหน้าอย่างชาญฉลาดและมั่นคงที่สุดต่างหาก เพื่อสร้างชีวิตที่มีความหมายและยั่งยืนได้อย่างแท้จริง และเรื่องราวนี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ชั้นดีเลยครับว่า ความสุขที่เรียบง่ายและเป็นของจริงนั้นมีอยู่เสมอ และบางทีมันอาจจะอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่เราเคยคิดไว้ก็ได้ครับ